ายกระพงเลยยะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อกุ้งเป็นแล้วถ้างั้น กระพงอยู่อ่ะ แต่เมื่อกี้ไม่รู้ปลาอะไรดึงว่ะ ไม่ดังแก๊ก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 ก็หลุดเลย แล้วก็มาตรงนี้อีกทีหนึ่งหลุดอีกใกล้ๆ โอ้พี่เซ็งเลย
มีนะ
สวัสดีครับ อ๋อมีเหรอ เออเออเออเดี๋ยวต้องซื้อกุ้งมาลอย มีบ้างไหมล่ะกระพงอ่ะ มีเหรอ ไปได้อะ
ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ มีแน่ๆ
โอ้ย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 หนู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 เห็นไหมนะ หนูเห็นน้าไหมครับ นี่นั่นนั่นดงกระเดวดงกระเดวนั่นนั่นเป็นไงฝีมือก็พอมี
เอาแล้ว
เออ
หนึ่งแต้ม
แต้ม เฮ้ยกุ้งหนีป่ะ